สวัสดีครับเพื่อนเพื่อนชาว biker ทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง BikeVibe แหล่งรวมความเคลื่อนไหวจักรยานยนต์รุ่นใหม่ รถแต่งรถซิ่งรถแปลกจากทั่วทุกมุมโลกใครที่ชอบมอเตอร์ไซค์ชอบของใหม่ชอบฟังรีวิวก่อนตัดสินใจซื้ออย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่อง BikeVibe ไว้ด้วยนะครับ วันนี้ผมมาจะพาทุกคนไปดูรถมอเตอร์ไซค์รุ่นใหม่ล่าสุดจากค่ายอิตาลีอย่าง Moto Morini กับโมเดลที่ชื่อว่า All Thrike สี่ร้อยห้าสิบ ปี สองพันยี่สิบหก บอกเลยว่าใครเห็นแล้วต้องร้องว้าว เพราะคันนี้ไม่ใช่แค่สวยดุดันเท่านั้น แต่ยังมากับเครื่องยนต์และสเปคที่จัดเต็มแบบเกินตัว ถ้าใครกำลังมองหารถมอเตอร์ไซค์ naked bike สายลุยขนาดกลางที่ขี่ได้ทั้งในเมืองและทางไกล คันนี้น่าสนใจมากๆ Moto Morini All Thrike สี่ห้าศูนย์ สองศูนย์สองหก เป็นรถมอเตอร์ไซค์ทรง naked sport ผสม adventure ที่ออกแบบมาให้ขี่ได้ทุกสภาพเส้นทาง ทั้งถนนดำถนนลูกรังหรือขึ้นเขาลงห้วยตัวรถดีไซน์สไตล์ยุโรปทันสมัยไฟหน้าเลดแบบโปรเจคเตอร์คู่ทรงดุพร้อมไฟ ดี อาร์ แอล รูปทรงเฉียบคมบังลมหน้าขนาดกลางปรับระดับได้เบาะนั่งแบบสองตอนที่นั่งสบายทั้งผู้ขี่และผู้ซ้อน ถังน้ำมันขนาด สิบหก ลิตรรองรับการเดินทางไกลได้แบบสบายๆ เฟรมรถเป็นแบบท่อเหล็กถักน้ำหนักเบา แข็งแรงมาพร้อมสวิงอาร์มอลูมิเนียมเบรกหน้าดิสคู่ขนาด สามร้อยยี่สิบ มิลลิเมตร คาลิเปอร์แบบ radial mount จาก Nissin ส่วนด้านหลังเป็นดิสเดี่ยว สองร้อยสี่สิบ มิลลิเมตร ระบบกันสะเทือนหน้าเป็นโช้คหัวกลับ upside down ขนาดแกน สี่สิบเอ็ด มิลลิเมตร จาก เค วาย บี ปรับได้ด้านหลังเป็นโช้คเดี่ยวแบบปรับพอ preload ได้ เครื่องยนต์ที่ใส่มาใน All Thrike สี่ห้าศูนย์ สองศูนย์สองหก เป็นเครื่องยนต์ สอง สูบเรียง ดี โอ เอช ซี แปด วาล์วขนาด สี่ร้อยห้าสิบ ซีซี ระบายความร้อนด้วยน้ำให้กำลังสูงสุด สี่สิบเจ็ด แรงม้าที่ เก้าพัน รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุด สี่สิบสอง นิวตันเมตรที่ เจ็ดพัน รอบต่อนาที ส่งกำลังด้วยเกียร์ หก สปีด มี slipper clutch ติดตั้งมาให้ ช่วยให้เปลี่ยนเกียร์ลงได้อย่างนุ่มนวล ปลอดภัยเวลา change เกียร์ลงแรงแรงความเร็วสูงสุดทำได้ประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบถึงหนึ่งร้อยแปดสิบ กิโลเมตร ชั่วโมง และยังผ่านมาตรฐานไอเสียยูโร ห้า เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมอีกด้วย ด้านระบบความปลอดภัยจัดเต็มด้วย เอ บี เอส หน้าหลังแบบเปิดปิดได้โหมดการขับขี่ให้เลือก สาม โหมดได้แก่ Sport Touring และ Off-Road ปรับการตอบสนองของคันเร่ง และ เอ บี เอส ตามสภาพเส้นทางพ่วงด้วยระบบ Traction Control ป้องกันล้อหมุนฟรี และระบบ Assist and Slipper Clutch ที่ช่วยลดแรงกระชากของล้อหลังเวลาเปลี่ยนเกียร์ลงแรงแรงหน้าจอเรือนไมล์เป็นแบบ ที เอฟ ที ขนาด ห้า นิ้วแสดงข้อมูลครบทั้งมาตรวัดความเร็ว รอบเครื่องยนต์ระดับเกียร์ปริมาณน้ำมันเชื้อเพลิงโหมดการขับขี่และยังเชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟนได้ผ่านบลูทูธมีระบบนำทางและแจ้งเตือนการโทรเข้าออกรองรับทั้ง iOS และ Android มิติรถมีความยาว สองพันหนึ่งร้อยยี่สิบ มิลลิเมตร กว้าง แปดร้อยเจ็ดสิบ มิลลิเมตร สูง หนึ่งพัน สามร้อยสามสิบ มิลลิเมตร ความสูงเบาะ แปดร้อยยี่สิบ มิลลิเมตร น้ำหนักตัวรถอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง กิโลกรัม ซึ่งถือว่าค่อนข้างเบาเมื่อเทียบกับรถระดับเดียวกันในตลาด การควบคุมรถทำได้ง่ายทั้งขี่ในเมืองและเส้นทาง adventure ตัวล้อเป็นแบบล้อซี่ลวดขนาด สิบเก้า นิ้วด้านหน้าและ สิบเจ็ด นิ้วด้านหลังพร้อมยางแบบกึ่งทางเรียบกึ่งวิบาก ราคาเปิดตัวของ Moto Morini All Thrike สี่ห้าศูนย์ สองพันยี่สิบหก อยู่ที่ สองแสนสี่หมื่นห้าพัน บาทในตลาดยุโรป และคาดว่าเข้าไทยจะมีราคาประมาณ สองแสนห้าหมื่นเก้าพัน ถึง สองแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท ถือว่าเป็นราคาที่คุ้มค่าสำหรับสเปคและออปชั่นที่ได้ ใครที่มองหารถ สอง สูบ สี่ร้อยห้าสิบ ซีซี สไตล์ naked สายลุยคันนี้คืออีกตัวเลือกที่ไม่ควรมองข้ามแน่นอน ฝากเพื่อนๆทุกคนช่วยกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง BikeVibe ไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดรีวิวรถใหม่ๆก่อนใคร สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ